สวัสดีครับ ต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ เหลือการเหลืองานคือเก่าแล้วครับผม ออกมาหาอยู่หากินครับ เมื่อนี้ขึ้นอยาก ปลาไหลครับผมก็เลยออกมาใส่ ไม้ที่เคยใส่งวดที่แล้วแล้วครับผม นี่แหละพอได้เบิ่งคลิปก้อนๆที่เห็นแล้วครับ น้ำทางพี่กับฝนก็บ่ค่อยตกครับผมทางละเอียดก็ได้ ครับแต่ว่าก็มีงานนี่แหละพอมีน้ำแน่มีปลาแน่ปลาบ่อนปลาหยังแน่ ปลาไหลใส่ยำใดก็บ่เคยพลาดครับผม มื้อนี้ผมมาใส่เบ็ดโฟมครับผมเนี่ย เป็นเบ็ดโฟมเหยื่อก็เป็นเหยื่อเนื้อหมูคือเก่าครับ ติดใจเนื้อหมูครับ พอใส่รอบก้อนได้อยู่สี่ตัว ห้อยหลุดก็หลายหลังครับก็ได้เอามาแก้มือครับมือเนี่ย นี่แหละ หมายอะไรผมก็ใส่มาแต่พุ่นแล้วครับ ใส่มาแต่พุ่นแล้วประมาณหกเจ็ดหลังได้แล้วล่ะครับ มันแดดผมเลยมาไทยทำอยู่ ผมหมเบิ่งครับ เนื้อครับเนื้อหมูครับผมก็หั่นเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วครับผม แต่ว่ามื้อนี้ใส่เบ็ดหลายแหน่จังน้อยใส่ประมาณสามสิบหลังครับผม ก็จะไปใส่ไหมคลองน้ำน้ำครับ ไปครับไปเบิ่งกัน จอปักบุ้งใส่คือเก่าแล้วครับผมนี่ครับ น้ำก็อาศัยบวกนี่แหละครับปลาก็ที่อยู่นี่เอ้านี่แหละคือว่า อะไรก็ได้ เพราะว่าข้างๆมันเป็นหนองน้ำเหมือนกับเป็นสาเป็นมดเลย ปลามันจะขึ้นมาเร็วครับมองเนี่ย นี่ครับ จอปักบุ้งใส่เลยครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับผม เบ็ดโฟมใส่ง่ายครับ นี่ครับไม้เอาไม้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับใส่ยำใดก็บ่เคยผิดหวังครับ ไปเบื้องหลังตัวที่สองครับผม หลังสองครับ จอปักบุ้งแล้วครับผม จอปักบุ้งก็ย้อนเหยื่อลงไปแล้วครับปัก เรียบร้อยครับผม ใส่ง่ายๆครับเบ็ดปลาไหลเบ็ดโฟมเนี่ย ครับ ใส่เบ็ดโฟมจะได้ทั้งปลาได้ทั้งปลาไหลครับ นี่ครับไม้เอาก็ได้ ที่ใส่อ้อมไปนี่นะครับอ้อมไปนี้อ้อมมานี่ ลงคลองนั่นนะครับ ไปเรื่อยแล้วครับผมจะว่าเบ็ดมาแล้วละสามสิบหลังครับเมื่อนี้ ครับไม้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวจะมารอติดตามเลยครับผม ที่ใส่งานนั่นน้ำครับจากสามสี่หลัง เดี๋ยวจะมารอลุ้นกันครับผม ตอนเสาร์จะมาลุ้นกันครับตอนแรกที่ผมมายามดอก ครับตอนเสาร์จะมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อสิผ่านบ่หมานที่พ่อได้ขวดได้อ้อมบ่ ทั้งติดตามครับผม ตอนเช้าเจอกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ก่อนจะไปยามเบียดเท่ากับ เอาเบิ่งสมาชิกใหม่ครับผม นี่ครับ ลูกไอ้ ปีศาจแดงครับผม ได้ตัวแม่ครับรอบนี้ รอบก้อนสามแม่ได้ตัวเถิกมัด ปีกายครับ ปีนี้ได้ตัวแม่แล้วครับตัวแรก ออกมือขึ้นนะครับออกประมาณสองทุ่มครับผม ส่วนน้องที่ว่าก็ประมาณห้าทุ่มแล้ว จังได้พากันนอนกันเมื่อคืน นี่ครับ ใครอยู่ครับเด็ดรอบนี้เด็ดตัวแม่แล้ว แต่งามนี่ครับผม ก็ จิ้วจิ้ว ตั้งซื้อแล้วครับผม น้องยูโร เพราะว่าออกช่วงยูโรครับผม ฟุตบอลยูโร น้องยูโรครับ ไปครับ พยายามเบ็ดปลาไหลครับผม รุ่นปลาไหลต่อครับ สวัสดีครับ หลังจากเรา เบิ่งงัวน้อยเดี๋ยวเอามาหายามเบ็ดครับผม ใส่เบ็ดปลาไหลไว้ครับหมู่บ้านนี่สามสิบหลังครับ มาลุ้นกันครับผมว่าสิพ่อได้อ้อมบ่ พ่อได้ขัวบ่ พ่อได้ต้มบ่ ไปลุ้นน้ำกันเลยครับนี่ครับหลังแรกครับผม ยุ้ยครับโอ้หลังแรกถึงเลยครับ นี่ครับ โอ้หลังแรกครับผม หลังแรกแหกหมานครับโอ้หมานหมานครับผมนี่ครับ ปลาไหลตัวงามเลยครับผมหมานหมานครับหลังแรกครับผม เอาเลยเก็บครับ เมื่อวานไปตลาดครับผมอยากกินปลาไหล ซ้ำนี่แหละครับสามตัวสามตัวร้อยพะนะ ตัวตั้งปวมือเนี่ยครับ โอ้หมานหมานครับผมหลังแรกครับ เอาเลยเก็บครับผม อยู่ตะลังแดก เอาโคตรเยอะกากกากก็เสียงอย่าง อยู่ว่าหลัง เย็นหน่อย อย่างที่สามครับ โอ้เย็นโคก ถือเย็นโคกครับ โอ้กินกับกินเนี่ย สรุปผลงานเช้านี้ครับผม ก็ถือว่าได้อ่อมอยู่ครับได้ผัดอยู่ครับผมสามตัวครับ เลิกการเลิกงานครับผมไปหาใส่ทีมไว้พอได้รุ่นยามมื้อเช้าครับ เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ ลงทงลงทาก็มีแนวติดไม้ติดมือกลับมาก็ พอบ่ได้ซื้อครับผม อันนี้ก็ถือว่าได้กับข้าวอยู่คาบหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวงามปลาไหลครับ ถ้าไปซื้อตลาดก็ถือประมาณร้อยร้อยร้อยหนึ่งนะครับปลาไหลอยู่นี่สามตัวเนี่ย ครับอันนี้เราก็บ่ได้ซื้อนะครับเราก็ได้หาแต่ผักแต่หญ้าอยู่ข้างหัวข้างเงาเม็ดมาอยู่มากิน มาขัวมาอ่อมมาผัดไปก็พอแล้วแลงนะครับ เอาไปได้ชื่นชอบคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านทุ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตาม เป็นกำลังใจต่ออีสานบ้านทุ่งครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ งัวน้อยกำลังกินนมครับผม กำลังกินนมเป็น